สวัสดีครับ วันนี้เจอปัญหา พอโพสต์นะครับ YouTube Short แล้วไม่โชว์นะครับ พอเข้าไปดูแล้วจะเห็นรูปกุญแจนะครับ วันนี้เรามาหาวิธีแก้กันครับ เข้าไปที่ YouTube ก่อนนะครับ เป็นหน้าแรก เป็นหน้าของเราก่อนนะครับ มาที่วิดีโอของคุณนะครับ ตรงนี้วิดีโอของคุณตรงกลางนี้นะครับ ว่านะครับ จะมีแบบรูปลูกโลกนะครับ แล้วก็มีกุญแจนะครับ นะครับ วิธีที่จะทำให้กุญแจนะครับ มาเป็นลูกโลกนะครับ ก็คือทำให้เป็นสาธารณะนะครับ จากส่วนตัวมาเป็นสาธารณะนะครับ เรากดแตะที่จุด 3 จุดนะครับ บนขวาของวิดีโอนะครับ แล้วก็เข้าไปที่แก้ไขนะครับ มันจะขึ้นเป็นส่วนตัวแบบนี้นะครับ เราก็มาที่เครื่องหมายนี้นะครับ ด้านขวาแล้วก็มาตั้งให้เป็นสาธารณะนะครับ แล้วก็กดที่เครื่องหมายชี้ไปทางซ้ายนะครับ แล้วก็บันทึกหนึ่งที ตำเหลากุ้งเราก็จะเป็นขึ้นลูกโลกแล้วครับ ก็เดี๋ยวทวนซ้ำอีกสักรอบนะครับ เราเจอที่นี่ครับ สะพานโดม ยังเป็นเครื่องหมายกุญแจอยู่นะครับ ติดล็อกอยู่ เราจิ้มไปที่ 3 จุดข้างบนขวานะครับ แล้วก็ไปที่แก้ไข นี่เป็นรูปกุญแจอยู่นะครับ คราวนี้เราไปตั้งค่าเป็นสาธารณะนะครับ เครื่องหมายซ้ายนะครับ ลูกศรชี้ไปทางซ้าย แล้วก็บันทึกอีกทีหนึ่ง ขึ้นมาแล้วครับ ทวนอีกครั้งหนึ่งครับ มันจะเหลืออีกอันหนึ่งที่เป็นรูปกุญแจนะครับ มันโดนล็อกอยู่ เราไปที่จุด 3 จุดนะครับ ไปที่แก้ไข พอเจอส่วนตัวนะครับ ระดับการแชร์เป็นส่วนตัวอยู่นะครับ เครื่องหมายมากกว่านะครับ <laughs> แล้วก็ไปที่สาธารณะนะครับ ลูกศรชี้ไปทางซ้าย แล้วก็บันทึกอีกทีหนึ่ง แค่นี้ก็หมดไปแล้วครับ ลูกกุญแจนะครับ ถ้าเจอแบบนี้ ถ้าอยากปลดล็อกก็ทำแบบนี้นะครับ เรียบร้อยครับ ตอนนี้ไม่มีแล้ว ตัวนี้คือปัญหาที่เจอเองนะครับ แล้วก็หาวิธีแก้นะครับ ถ้าเห็นว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ และอย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้รถไถสายหวานด้วยครับ สวัสดีครับ